ชินเลอร์แม่งทำไง แม่งโกหก แม่งวิ่งเต้นไปบอกพวกนายพลว่า กูต้องย้ายโรงงาน แล้วกูต้องการแรงงานทักษะสูงพวกนี้ พวกเขาจำเป็นต่อชัยชนะของเยอรมัน แม่งคือการโกหกที่บ้าที่สุดในโลก แรงงานทักษะสูงเหี้ยอะไร แม่งมีทั้งเด็กมีทั้งคนแก่ แต่นาซีแม่งไม่ฉลาดสินะ เปล่า นาซีแม่งโลภ ชินเลอร์ แม่งเอาเงินทั้งหมดที่หามา เหล้าบุหรี่ เพชร ของหรูหรา แม่งซื้อชีวิตคน ทีละชื่อ ทีละชื่อ นั่นคือที่มาของ Schindler's List รายชื่อเหี้ยๆ1,200 คนที่แม่งซื้อมาจากยมบาล ดราม่าแม่งไม่จบ รถไฟขบวนผู้หญิง แม่งส่งผิดไปลงเอาชวิต ชินเลอร์แม่งช็อก มึงรู้ไหมแม่งทำไง แม่งขับรถบุกไปถึงหน้าค่ายเอาชวิต เอาเพชรติดบนไอ้ผู้คุม แล้วก็ตะโกนว่า นี่มันคนงานของกู พวกมึงส่งมาผิด กูจะเอาคืน มึงบ้าเปล่าสัตว์ ไม่มีใครเคยเดินเข้าไปแล้วเอายิวออกมาจากเอาชวิตได้ แต่แม่งทำได้ จนสงครามจบ ทั้ง 1,200 คน รอด จุดจบของฮีโร่ สงครามจบ 1,200 คนรอด happy ending เหรอ ตื่นสัตว์ นี่มันชีวิตจริง พอนาซีแพ้ ชินเลอร์ ในฐานะสมาชิกพรรคนาซีและสายลับ แม่งกลายเป็นอาชญากรสงคราม แม่งต้องหนี ก่อนไป พวกยิวที่เขาช่วยชีวิตไว้ แม่งหลอมแหวนให้วงหนึ่ง สลักว่าผู้ใดช่วยหนึ่งชีวิต เสมือนช่วยทั้งโลก ชินเลอร์มองแหวนแล้วก็ร้องไห้โฮ มึงคิดว่าแม่งซึ้งเหรอ แม่งพูดว่า กูน่าจะช่วยได้มากกว่านี้ รถกู เข็มกลัดทองของกู กูน่าจะขายมัน กูน่าจะช่วยได้อีก10คน 20 คน ไอ้เหี้ย ตอนจบแม่งก็ดราม่า และนี่คือความ dark ที่สัตว์สุด ชีวิตหลังสงครามของชินเลอร์ แม่งล้มเหลวทุกอย่าง เมียทิ้ง ธุรกิจที่แม่งไปทำใหม่เจ๊งยับ แม่งกลายเป็นไอ้ขี้แพ้ ไร้บ้าน ไร้เงิน ติดเหล้าหนักกว่าเดิมอีก แล้วมึงรู้ไหมใครเลี้ยงดูแม่ง ไอ้1,200คนที่แม่งช่วยไว้นั่นแหละ พวกชินเลอร์ยูเดน แม่งรวบรวมเงิน ส่งให้ชินเลอร์ใช้ทุกเดือน พาแม่งไปอิสราเอล ยกย่องให้เป็นผู้ทรงธรรม หรือ Righteous Among the Nation ชินเลอร์ตายในปี 1974 ตายแบบแทบไม่มีใครจำในเยอรมัน ตายแบบไอ้สวะ ไอ้ขี้เมา ไอ้สมาชิกพรรคนาซี และนักธุรกิจที่ล้มเหลวตลอดชาติ แต่แม่งคือพระเจ้าของคน 1,200 คน และลูกหลานอีกนับหมื่น ที่เกิดมาได้เพราะไอ้เหี้ยคนนี้คนเดียว ชีวิตแม่งตลกร้ายชิบหายเลยว่าสัตว์